มาดูเรื่องของการลงพื้นที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณสมศักดิ์เทพสุทินนะครับที่ล่าสุดเนี่ยนะฮะ ในการลงพื้นที่ของคุณสมศักดิ์เนี่ยนะครับก็คือมีการลงพื้นที่มาที่ จังหวัดบึงกาฬนะครับวันที่ 29 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อที่จะมาดูในเรื่องของการให้กำลังใจบุคลากรทางการแพทย์อสม.แล้วก็เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาเรื่องหมอขาดแคลนหรือว่าแพทย์ขาดแคลนเนี่ยนะครับที่เกิดขึ้นเป็นข่าวอยู่ในช่วงที่ผ่านมานะครับไม่ใช่เฉพาะแต่จังหวัดบึงกาฬเท่านั้นนะครับแต่ว่ายังมีจังหวัดอื่นๆที่ประสบปัญหาอยู่ในสถานการณ์ที่คล้ายๆกันด้วยแล้วก็ล่าสุดนะครับมีผลออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสาธารณสุขนะฮะกระทรวงสาธารณสุขมีการประกาศนะครับให้พื้นที่บึงกาฬแม่ฮ่องสอนแล้วก็4อำเภอของจังหวัดตากเป็นพื้นที่พิเศษนะครับของกระทรวงสาธารณสุข โดยคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขประกาศให้บึงกาฬเป็นพื้นที่พิเศษของกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็มีอีก2พื้นที่นะครับก็คือแม่ฮ่องสอนแล้วก็จังหวัดตากหวังที่จะช่วยดึงคนให้เข้ามาอยู่ในระบบมากขึ้นลดการแก้ไขปัญหาขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์หรือว่าปัญหาหมอลาออกครับ โดยคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขได้มีการกล่าวถึงความคืบหน้าในการยกระดับจังหวัดบึงกาฬเป็นพื้นที่พิเศษหลังจากที่มีการลงพื้นที่ตรวจติดตามตรวจเยี่ยมให้กำลังใจบุคลากรแล้วก็อสม.ในพื้นที่นะครับโดยจะมีการยกระดับจังหวัดบึงกาฬเป็นพื้นที่พิเศษคล้ายกรณี3จังหวัดชายแดนใต้เพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขหลังจากประสบปัญหาหมอลาออกนะครับคุณสมศักดิ์บอกว่าความจริงประกาศไปแล้วเมื่อวันที่มีการแถลงข่าวก่อนหน้านี้ซึ่งนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขได้มีการประชุมแล้วก็เร่งดำเนินการให้แล้วซึ่งจะมีมาตรการต่างๆเข้าไปช่วยในการสร้างขวัญกำลังใจให้กับแพทย์จบใหม่อยู่ในระบบมากขึ้น โดยคุณสมศักดิ์บอกว่าแพทย์ที่ย้ายไปบึงกาฬจากเดิมต้องทำงานใช้ทุน3ปีจึงจะมีสิทธิ์ไปเรียนต่อแต่เมื่อยกระดับเป็นพื้นที่พิเศษทำงานเพียง2ปีก็สามารถไปเรียนต่อเฉพาะทางได้และหากยังไม่พอก็จะเปิดโอกาสรับแพทย์ที่จบจากมหาวิทยาลัยเอกชนหรือว่าต่างประเทศที่ผ่านการรับรองจากแพทยสภาก็สามารถมาสมัครได้ เมื่อถามว่ามีพื้นที่อื่นจะประกาศเป็นพื้นที่พิเศษด้วยหรือไม่คุณสมศักดิ์บอกว่าก็จะมีพื้นที่แม่ฮ่องสอนแล้วก็4อำเภอในจังหวัดตากนะครับจะมีอำเภอท่าสองยางอำเภอแม่ระมาดอำเภออุ้มผางแล้วก็อำเภอพบพระก็จะมีการดำเนินการเช่นเดียวกัน โดยผู้สื่อข่าวนะครับได้มีการสอบถามกรณีหลังจากที่ประชุมครม.สัญจร ก็ได้เดินทางไปที่โรงพยาบาลบึงกาฬนะครับเพื่อที่จะรับฟังบุคลากรว่ามีปัญหาอะไรที่ต้องเร่งแก้ไขหรือไม่คุณสมศักดิ์เนี่ยบอกว่าเป็นการให้กำลังใจซึ่งก็มีส่วนอื่นๆด้วยอย่างพยาบาลขณะนี้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขกำลังดูว่า อะไรยังไม่ทำหากเพิ่มเติมได้จะทำให้แต่ที่ต้องการกันมากที่สุดก็คือร่างพระราชบัญญัติ ระเบียบข้าราชการสาธารณสุขหรือว่าร่างกฎหมายแยกกระทรวงสาธารณสุขออกจากสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนหรือว่ากพ.เพราะจะทำให้กระทรวงสาธารณสุขสามารถบริหารจัดการได้อย่างคล่องตัวมากยิ่งขึ้นและแก้ไขปัญหาบุคลากรได้แต่ประเด็นก็คือว่าเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ที่อำนาจของกระทรวงสาธารณสุขเพียงอย่างเดียวเพราะต้องมีฝ่ายที่เกี่ยวข้องเข้ามาพิจารณาร่วมกัน เมื่อผู้สื่อข่าวถามนะฮะว่าในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยจะเข้าไปช่วยเร่งรัดพระราชบัญญัตินี้หรือเปล่านะครับคุณสมศักดิ์ก็บอกว่าเราก็เร่งรัดตามกำลังของเราแล้วก็ต้องรอขั้นตอนจากนี้ ถามถึงกรณีการพูดคุยกับบุคลากรโรงพยาบาลบึงกาฬนะครับ อาจเหมือนคุยเฉพาะผู้บริหารไม่ได้พูดคุยกับบุคลากรคุณสมศักดิ์เนี่ยบอกว่าก็เป็นการพูดคุยเป็นขั้นตอนเมื่อมีเวลาเราก็คุยกับคนทำงานด้วยแต่หากเวลาไม่มากก็ต้องให้เกียรติชั้นการบังคับบัญชาหากเป็นเช่นนั้นตนคงไม่ต้องไปแต่นี่ตนไปเองย่อมได้พูดคุยกับบุคลากรคนทำงานด้วยการไปครั้งนี้ก็ถือว่าเรามีใจให้การมีความห่วงใยกันซึ่งอยากให้เขาสะท้อนภาพออกมาและตนก็มีเพื่อนเป็นสสในพื้นที่มารับฟังตลอดอะไรช่วยได้ทำได้เราก็ทำ นะครับส่วนประเด็นสำหรับการประกาศเป็นพื้นที่พิเศษครั้งนี้เบื้องต้นจะเป็นของกระทรวงสาธารณสุขก่อน เนื่องจากว่าสามารถทำได้รวดเร็วส่วนระเบียบเกี่ยวข้องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงอื่นอย่างกระทรวงการคลังยังต้องรอการดำเนินงานนะครับดังนั้นแล้วจึงไม่เหมือนกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งหมดแต่ว่าก็เป็นการเร่งรัดในการแก้ไขปัญหาให้เร็วที่สุดเท่าที่ทางกระทรวงสาธารณสุขเขาจะทำได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการพยายามแก้ไขปัญหาเรื่องหมอขาดแคลนแพทย์ขาดแคลนในพื้นที่นะครับไม่ใช่แต่บึงกาฬนะครับแต่ว่ายังรวมถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็พื้นที่จังหวัดตากใน4อำเภอด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็จะประกาศให้เป็นพื้นที่พิเศษคล้ายๆกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะฮะเพื่อที่จะดึงดูดให้มีแพทย์มีหมอนะครับมาทำงานในพื้นที่มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะมีสิทธิพิเศษบางอย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแก้ไขปัญหานะครับ เดี๋ยวต้องมารอดูกันต่อไปนะครับ ว่าในระยะยาวนี่จะสามารถแก้ไขปัญหาได้มากน้อยขนาดไหนนะครับ แล้วก็จะมีมาตรการอะไรต่างๆ เข้ามาเสริมเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ เรื่องของสวัสดิการ เรื่องของอะไรต่างๆที่จะได้เข้ามาเสริมเนี่ยจะมีมากน้อยขนาดไหนนะฮะ นี่ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ
ท่าน มีการดำเนินการในเรื่องของ
หนึ่งครับ นี่ครับเป็นแว่นสายตานะครับ เป็นแว่นสายตาที่จะสวมใส่แว่นนะครับ แล้วก็อ่านหนังสือต่างๆได้อย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ในการใช้สายตาทำหน้าที่ต่างๆนะครับ ครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับให้กับท่านสมศักดิ์เทพสุทินครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับถึงนะครับเรื่องของพรบอสมนะครับ แล้วก็ในส่วนของเงินนะครับที่เราอาจจะมีการสามารถที่จะมีเครดิตในการ
และยาเสพติดค่ะก็สามารถตามกลุ่มตามระยะเวลาตามที่อยู่นะคะในวันนี้เราจะนำเสนอ โมเดลของนาคารที่เราได้ดำเนินการมาตั้งแต่ปี 2567 ค่ะ อันนี้แน่นอนค่ะรุนแรงในชุมชน อะไรนะคะ เกิน 5 นาทีแล้วขออนุญาตว่างั้น ก็เอาง่ายๆค่ะ นาคารองรับโมเดลค่ะขอเสียงโมเดลของเราได้เลยนะคะแล้วเราจะเข้าสู่กระบวนการรักษาช่วยนะคะหมดเวลาอีกแล้ว
ท่านผู้มีเกียรตินะครับผู้บริหารระดับสูงจากกระทรวงสาธารณสุขผู้บริหารเขต
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา